ที่เราได้ทำงานร่วมกันกับ Be On Cloud เพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่ได้ฟาเกอร์ก็คงไม่ได้มาเจอแฟนๆในงานเปิดแบบนี้ครั้งแรกของพวกเรา MileApo ครับ
อ่ะงั้นเดี๋ยวงั้นเล่าความประทับใจวันนี้ดีกว่าเห็นแฟนๆมันรอกันเยอะเลยเป็นยังไงบ้างคะกับงานเปิดตัวครั้งแรกของเราที่สำเร็จขนาดนี้
ครับ ก็เคยเห็นแต่ของคนอื่นเขา ไม่คิดว่าจะเป็นเราบ้าง ดีใจมากครับ
เป็นยังไงมันเป็นยังไง
มันรู้สึกไงบ้างคือโปตื่นเต้น ของพี่
ก็รู้สึกดีใจรู้สึก appreciate กับ สิ่งที่แฟนๆให้กำลังใจส่งกลับมาคือผมรู้สึกว่า สิ่งที่มันมีค่ามันคือความรู้สึกดีๆที่ได้รับแล้วคือเราตั้งใจทำงาน
ใช่
ให้ทุกคนมีความสุขแล้วทุกคนก็อุตส่าห์ให้เกียรติพวกเราส่งความรู้สึกดีๆกลับมาทั้งงานอีเวนต์ทั้ง ในออนไลน์ต่างๆก็ขอบคุณมากๆและตื่นเต้นด้วยเหมือนที่โปบอก
ใช่ รวมถึงของต่างๆที่แบบว่า
อือฮึ
ส่งผ่านมาผ่านออฟฟิศมาถึงเรา
ใช่
ซึ่ง ต้องขอบอกเลยว่าแบบของทั้งหมดอะ ทั้งโปและมายหรือเด็กคนอื่นอะได้หมดเลยแต่ว่าพวกเราก็คิดว่าเฮ้ย ความรู้สึกดีๆส่งมาถึงพวกเราแล้วพวกเราอยากส่งต่อความรู้สึกดีๆอย่างนี้ไปให้คนอื่นเช่นกันพวกเราก็เลยแบบว่าแบบ แบ่งปันพี่ๆน้องๆในออฟฟิศหรือว่าแบบทุกๆคนที่เขาแบบ ต้องการมากมากกว่าเราเนี้ยส่งผ่านไปก็ขอบคุณแฟนๆทุกๆคนมากครับขอบคุณทุกคน
ครับ
วันนี้เขามารอกันตั้งแต่ห้างเปิดเลย
โอ้จริง
งาน 4 โมงเย็นพอรอห้างเปิดเป็นยังไงบ้างเลยเป็นยังไง
อืม
ก็ โอ้ตอนนี้เย็นแล้วโอ้ขอบคุณทุกคนมากครับขอบคุณจริงๆแบบ
แบบ
เหมือนแฟนๆอั้นความคิดถึงไงมาเจอ
อะไรนะครับโทษที
เหมือนแฟนๆอั้นความคิดถึงมาเจอกัน
อ๋อ ก็ จริงๆจริงๆเราได้รับสาร ทั้งทุกช่องทางทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติจริงๆทั้งใน Twitter ทั้ง Instagram หรือในเพจ คือผมเองก็พยายามอ่านเยอะที่สุดเท่าที่เวลาจะทำได้ ต้องขอบคุณมากๆอีกทีจริงๆครับคือ อุตส่าห์มาตั้งแต่ก่อนห้างเปิดผมเห็นใน Twitter แวบๆแหละว่าโอ้โหมาตั้งแต่แบบ 10 โมง 10 โมง 5 นาทีนะครับที่ผมเห็นปุ๊บก็มาก็แบบ แล้วมาเยอะมากเยอะกว่าที่ผมเข้าใจมีทั้งชั้น 5ชั้น 6
อืม
ก็อย่างที่บอกไปเหมือนคำถามแรกรู้สึกดีใจมากๆที่อุตส่าห์ให้เกียรติพวกเราแล้วก็ให้กำลังใจดีๆ
ใช่
เดี๋ยววันนี้เป็น MileApo
ด้วยความที่เราอ่ะแบบว่าเป็นพรีเซนเตอร์คนแรกคู่แรกเลยของฟาเกอร์ด้วย
ครับ
รู้สึกยังไงบ้าง
<laughs> จริงๆผมไม่ค่อยมีโอกาสได้เป็นพรีเซนเตอร์ที่ไหนเนาะ ย้อนกลับไปเวลานั้นก่อนนะก็ ฟาเกอร์ก็เหมือนกันก็ให้เกียรติทั้ง MileApo และให้เกียรติ KinnPorsche ให้โอกาสด้วยก็ต้องขอบคุณฟาเกอร์ณที่นี้อีกครั้งนะครับไม่รู้พี่ๆได้ยินหรือเปล่านั่นแหละขอบคุณมากๆก็เป็นโอกาสที่ดีที่ทำให้ผมได้ลองอะไรใหม่ๆด้วยไม่ว่าจะเป็นการย้อมสีผมใหม่ๆหรือว่า
ครับ
เจออีเวนต์ต่างๆทั้งอีเวนต์ปิดและเปิดแบบวันเนี้ยคือถ้าไม่มีฟาเกอร์ก็คงไม่มีอีเวนต์เปิดให้ผมได้เจอ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆป้าๆนะ
<laughs> ครบยัง
งั้นพูดถึงอีเวนต์ปิดของปีที่แล้วหน่อยของ New Salon ที่ไปร่วมงานกับฟาเบอร์เป็นครั้งแรกวันนั้นเป็นยังไงบ้างคะแบบ แฟนๆแบบ
เล่าบรรยากาศนิดนึง
เล่าบรรยากาศให้ฟังหน่อย
วันนั้นก็สนุกวันนั้นก็สนุกวันนั้นก็จะมีกิจกรรมหลากหลาย ก็แต่คนอาจจะน้อยกว่านี้แต่ว่าก็จะมีกิจกรรมหนึ่งที่ได้พูดคุย one on one กับเพื่อนๆน้องๆนะครับ ก็ เขาให้พูดคุย1 นาที ก็สนุกดีแต่ว่าตกใจว่าเอ้ยนาทีหนึ่งมันผ่านไปเร็วจังเลยครับความรู้สึกที่นะ
พี่มายยังพูดความรู้สึกไม่หมดเลยฮะเป็นแบบแฟนๆหมดเวลาแล้ว
ใช่ยังพูดไม่หมดเลยครับ
ก็จริงจริงๆวันนั้นก็ไม่ต่างจากวันนี้มากในแง่ของความรู้สึกนะฮะก็แบบว่าท่วมท้นพอๆกันรู้สึกว่าขอบคุณอยู่ตลอดเวลาซึ่งก็อย่าง พี่มายแล้วก็โปก็เขียนอยู่ในโซเชียลอยู่ตลอดว่าแบบขอบคุณอะไรเงี้ย ครับ
คุณไนท์ด้วยครับคุณไนท์ด้วย
แล้วเห็นที่เมื่อกี้บอกไปบนเวทีบอกว่าเดี๋ยวจะมีงานให้แฟนๆมาเจออย่างนี้อีกมีงานอะไรแบบอุบไว้บ้างไหมตอนนี้ที่แบบบอกได้ไหม
ที่บอกได้แล้วใช่ไหมครับ
ที่บอกได้แล้ว
ที่บอกได้คือวันที่
กับฟาเกอร์ก่อนกับฟาเกอร์ก่อน
อ๋อกับฟาเกอร์ก่อน
อ๋อ
ของฟาเกอร์ก่อนนะของฟา
กับฟาเกอร์เนี่ยต้องขออุบไว้ก่อนเพราะว่า เขาบอกว่าขอเก็บเป็นความลับนิดนึงแต่ถ้าเกิดว่าอันที่บอกได้คือวันที่ 11 นี้ครับผมก็เป็นงาน Send Off ของทีม Be On Cloud จัดขึ้นมาเพื่อที่ให้แฟนๆได้มาเจอกันได้มาส่งความรัก ซึ่งกันและกันเพื่อที่เราจะเดินทางไปส่งความรักต่อ ไปยังเมืองต่างๆของโลกครับ
ต้องถามก่อนว่าคืองานอันเนี้ยค่ะมันเป็นอะไรยังไงบ้างเห็นว่าเป็นการรวมด้อมมาครั้งแรกเลยงานเปิดเลยยิ่งใหญ่
ก็มีน้องๆทั้ง16คน
ครับ
ไปแล้วก็ คือ ก็ คงมีมวลของความรู้สึกดีๆมวลของพลังมวลของแฟนด้อมทุกด้อมแล้วก็ มันคงสนุกมากผมคิดว่ามันคงสนุกมากจัดที่พารากอนฮอลล์ถูกไหมที่เข้าใจไม่ผิด
ใช่ ใช่
มันจะสนุกยังไงก็คงต้องไปร่วมงานแหละครับ แล้วก็ถ้าคนมาไม่ได้ก็คงต้องดูออนไลน์ว่าสนุกยังไง
อันนี้คือเชิญพวกพี่ใช่ไหมไปร่วมงาน
เชิญทุกคนพี่ๆสื่อทุกคนเลยครับ
เชิญทุกคน
เตรียมตัวเยอะไหมคะสำหรับโปรเจกต์นี้
เป็นพร้อมเนี่ยค่ะ
เตรียมตัวเยอะไหมคะ
เตรียมตัวเยอะไหมใครเตรียมตัวเยอะไหมเซ็นออฟ
ก็ เรียกว่าเตรียมใจดีกว่าเพราะว่าตื่นเต้นเพราะว่าเหมือนอันนั้นเป็นงานเปิดของพวกเรา 16 คนครั้งแรกซึ่งไอ้ที่คุยกันด้านหลังก็พวกเราก็ประทับใจมากแล้วพวกเราก็ตั้งหน้าตั้งตารอกันแบบ เต็มที่อ่ะว่าแบบโอ้โห เราจะ รับมือยังไงที่แบบไม่ให้อารมณ์มันท่วมท้นเกินแล้วแบบร้องไห้ออกมา อันนี้แบบคุยกันเบื้องหลังนะครับ
อันนี้มันเป็นแบบว่ามันมีความพิเศษยังไงนอกจากแค่มาส่งพวกเราไปเลย
เพราะว่าความพิเศษมันคืองานเปิดนั่นแหละ เพราะว่าปกติแล้ว ด้วยสถานการณ์ ไวรัสด้วยไงมันก็จะเป็นงานปิดมาตลอด แต่ครั้งเนี้ยพี่ปอนตัดสินใจว่าเฮ้ย มันน่าจะถึงเวลาแหละที่เราจะได้มาเจอกัน ส่งความรักดีๆ ซึ่งกันและกัน ก่อนที่พวกเราจะไปส่งต่อให้กับ ชาติอื่นๆอะไรเงี้ย
เตรียมตัวทัวร์ไปถึงไหนแล้วคะ ว่าแบบมีความแตกต่างจากไทยยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย
คือผมคุยกับพี่ปอนส่วนตัวผมแค่รู้สึกว่า เราเคยเห็นโชว์บางโชว์ที่แบบ 3 ปีวนมาไทยก็ยังเป็น pattern เดิม ผมก็เลยเสนอไอเดียผมเฮ้ยพี่ปอนผมอยากให้แต่ละประเทศเนี่ยมีความแตกต่างไม่มากก็น้อย ดังนั้นอย่างแรกเลยโชว์จะไม่เหมือนกัน 100% อย่างที่สองก็คือที่ไทย ภาษาไทย วัฒนธรรมไทยหรืออะไรก็ตามเนี่ยก็มีบางอย่างที่สื่อสารกับคนไทยแล้วเข้าใจ แต่อาจจะสื่อสารกับ แฟนๆต่างชาติแล้วเขาอาจจะไม่ get มุกมุกแปลกๆของเราอาจจะต้อง ลดทอนบ้างอะไรเงี้ยเป็นต้นก็จะมีการปรับเปลี่ยนโชว์ไปตามเหมาะสมแล้วแต่ประเทศอะครับ
มีโชว์พิเศษแต่ละประเทศไปเรื่อยเลยไหมคะ
ก็เรียกว่าจะกระชับโชว์ให้ มันรวดเร็วแล้วก็เข้มข้นมากขึ้น แล้วก็จะมีความน่าสนใจต่างๆ ก็ ขออุบไว้ก่อนดีกว่า เพราะว่าค่ายเราเซอร์ไพรส์ตลอด
ภาษาแต่ละประเทศต้องมาแล้วใช่ไหมคะ
ก็ถ้าจำได้นะ พยายามไปฝึกอยู่
งั้นแสดงว่าวันที่11นี้รายละเอียด world tour ก็จะแบบออกมาแล้วเพราะเหมือนมีแฟนๆหลายคนแบบเอ้ยอยากรู้ว่าจะไปไหนแล้วบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ใช่กำลังจะออกมาแล้วครับ
คันปากมากเลยเนี่ยแต่ไม่
งั้นก็บอกมาสักหน่อยไหมล่ะ
โอ้ย
อ๋อแต่ก็มีแต่เหมือนมีที่บอกได้ก็คือไทเปโซล
ไทเปมีเมืองไทเปมีเมืองโซล
แล้วก็ <laughs> เกือบหลุด
ผมเหลือบไปมอง AM หลายรอบแล้ว <laughs> หันไปแบบอุ้ย
อะไรโปรเจกต์หนึ่งที่เพิ่งออกมาออดิชั่นเดี๋ยวจะหาเพื่อนร่วมทีมไปเล่นซีรีส์ด้วย
ครับ
ใช่ครับ
คือผมเชื่อว่าโลกปัจจุบันเนี่ยน้องๆ คือทุกคนแหละทุกเพศทุกวัยมีความสามารถในการพัฒนาตัวเองได้เร็วขึ้นไม่ว่าจากสื่อหรือจากอะไรก็ตามเนี่ย แล้วเราเองคิดว่าผมแล้วก็พี่ปอนทั้งทีมคิดว่าเฮ้ยจริงๆแล้ววัฒนธรรมแต่ละวัฒนธรรมหรือรูปใช่แล้วรูปลักษณ์ภายนอกแต่ละประเทศเนี่ยคือมี
มันสวยงาม
character ที่ต่างกันมันคงดีมากถ้าเอาจุดแข็งของแต่ละสิ่งแต่ละอย่างมารวมกันแล้วทำสิ่งใหม่ๆเป็นงานศิลปะเป็นงาน
ใช่
art ใหม่ๆที่ทำให้คนเนี่ยได้ดูไม่ว่าจะเป็นแบบรูปแบบไหนก็ตามนะครับการ
ใช่
audition หาวัตถุดิบที่ดีมากของแต่ละประเทศก็เป็นสิ่งที่ควรจะทำ
งั้นพี่ย้อนถามกลับไปเรื่องที่ไปเล่นหนังพีเรียด
ครับ
ตอนเปิดตัวฮือฮามาก ยังไง
ก็ คือมันง่ายมากตอนนั้นคือบังเอิญว่าโปพี่ปอนเราไปวัดกัน แล้วไอเนี้ยพี่ปอนรู้สึกว่าเฮ้ย ถ้าเกิดว่าเห็นในโปมันรำเนี้ยมันน่าจะงดงามนะแล้วก็คิดว่าเฮ้ย มายเขามีบุคลิกที่ เล่นคู่กับโปได้
อืม
เฮ้ยงั้นเราน่าสร้างอะไรที่มันแบบเกี่ยวกับวัฒนธรรมไทยขึ้นมาดีกว่า แล้วอีกอย่างคือเป้าหมายคือค่ายเราอะ ทำงานได้กับทุกค่ายทุกที่ ซึ่งเราก็เลยอยากจะร่วมงานกับคนที่ตั้งใจแล้วก็มี passion เก่งๆจากทั่วทุกมุมโลก เราก็เลยทำอันนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะเดินทางไปทั่วโลก มันเลยเกิดต่อมาเป็น global audition ซึ่งทุกอย่างมันจะลิงก์กันหมดเลยครับ
อ๋อก็คือที่ไปออดิชั่นมาก็อาจจะมีส่วนร่วมกับหนังพีเรียดนี้ด้วยหรือเปล่า
มัน
ที่ Global Audition จะไม่ได้มีส่วนร่วมเกี่ยวกับหนัง แต่ว่าคือหมายว่ามันเป็นอะไรที่มัน relate กัน เพราะว่ามันจะต่อยอดไปต่างประเทศ
อืม
ซึ่ง Global Audition ก็ต่อยอดไปต่างประเทศเหมือนกัน
อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับ หนังเนี่ยเราส่งผ่าน ความสวยงามของศิลปะวัฒนธรรมไทยไป แต่ Global Audition เนี่ยมันคือการที่ ดึงคนจากชาติต่างมารวมกับชาติไทย แล้วก็ ส่งผ่านออกไปในความเจ๋งความสวยงามของสิ่งเขาเรียกว่าความหลากหลายที่มันลงตัวกัน
อืม
ครับ
อันนี้บอกว่าโปรเจกต์นี้จะแบบว่ารวมคนที่แบบสุดยอดเอาไว้ด้วยใช่ไหมคะในหนัง
ในหนังใช่ เพราะว่าเท่าที่เขาคุยให้ฟังนะ ก็รวมคนที่ เรียกว่าทำงานกับ แบบระดับโลกมาหมด เพราะว่าพี่ปอนเขามีคติหนึ่งคือเขาอยากรวบรวมคนที่เก่งที่สุดในสายงานนั้นๆมา
แล้ว process ตอนนี้มันถึงไหนคะเนี่ย
ก็
process ของหนังเรื่องนี้มันถึงไหนละ
อยู่ ก็อยู่ใน
ตอบได้ไหมฮะ
เออ
พอ พอเลย
ก็อยู่ในช่วง pre production ถ้าพูดภาษาแบบไอเนี้ยก็คืออยู่ในช่วง pre production ที่เข้มข้นมาก
ใช่
อย่างที่บอกเวลาเราจะเลือกของดีๆวัตถุดิบดีๆมาผสมเป็นอาหารเนี่ยเราคงไม่ได้แบบ ไปจั่ว
ใช่
ง่ายๆออนไลน์อะไรอย่างนี้
เออมันจะใช้เวลานิดนึง
เราคงใช้เวลาเพราะพี่ๆบางท่าน ก็อาจจะติดคิวงาน
อืม
ยิ่งคนเก่งยิ่งคนที่แบบ เขางานเยอะๆเขายิ่งต้องเราต้องยิ่ง merge เวลาคือสิ่งที่ยากที่สุดคือเรื่องเวลาแล้วอย่างที่สองก็คือพวก
อืม ใช่ อืม
character บางอย่างการปรับบทก็อยู่ในช่วงการทำ pre-production ที่เข้มข้นแต่ใกล้มากแล้วครับใกล้มากๆ
อืม แล้วส่วนพวกเราก็ซ้อมสิ่งที่พวกเราควรจะ ทำกันในหนังอะไรเงี้ยครับ
อืม
อ่ะ
อืม
เรารู้สึกยังไงบ้างตอนนี้เราเหมือนแบบเอามาปุ๊บเนี่ยเป็นปรากฏการณ์ห้างแตกอะ
อ๋อ
เออ
เรียนมาเป็นเกียรตินี้
คือพอยืนอยู่ตรงนี้มันก็ไม่ได้เห็นแบบ เป็นแบบพาโนรามาอะไรเงี้ย แต่ก็ ขอบคุณจริงๆ
แต่มันฮือฮามากเลยนะเนี่ยฮือฮาว่าห้างแตกจริงๆ
ครับ ขอบคุณทุกคนจริง คือเราเคยเห็นคนอื่นไง เราก็ไม่คิดว่าจะเป็นพวกเรายังแบบยังคุยพี่มายก่อนมาอยู่เลยว่าแบบ เฮ้ยแบบประทับใจมากๆ เราก็แบบ ขอบคุณทุกๆคนจริง ๆ คือเพราะคือตอนที่ทำ KinnPorsche มาแรกๆพอเหมือนเริ่มฉายอ่ะเราก็เริ่มเห็นพลังของแฟนๆแล้วเริ่มเห็นความรักจากแฟนๆแล้วพอมันผ่านไปเรื่อยอ่ะเราไม่ได้เห็นเป็นรูปธรรมสักที แล้วพอเหมือนเริ่มแบบมีของจากแฟนๆส่งมาก็เริ่มรู้สึกว่าเอ้ยกำลังใจมันเยอะมากนะ แล้วอันเนี้ย พอวันเนี้ยได้เห็นกับตาตัวเองจริงๆว่าแบบเยอะจริง ๆ แล้วตอนบวกกับ World Tour ด้วย ก็เลยรู้สึกว่า โหแบบพวกคุณทรงพลังจริงๆ แบบขอบคุณมากๆที่ ไม่ทิ้งพวกเราและพร้อมที่จะเดินพวกเราไปขอบคุณครับ
อยากเห็นรู
เย่
ปธรรมสักครั้งเสียงสักเสียงนะฮะอ่ะขอเสียงสักทีให้รูปธรรมสักทีหน่อยแล้ว
มายอาโปที่ตอนเนี้ยหลายๆคนให้เราเป็นคู่จิ้นที่ฮอตที่สุดนาทีนี้จริงๆความรู้สึกหรือมันกดดันบ้างไหมคะ
อ๋อ ไม่คือไม่แน่ใจนะพี่ไม่แน่ใจว่าฮอตที่สุดหรือเปล่าแต่ว่าถ้าให้เกียรตินั้นมา คือไม่เคยคิดแหละว่าฮอตที่สุดหรือเปล่าแล้วก็ คือมันเป็นเรื่องของการทำงานเป็นเรื่องของการ พบเจอประสบการณ์ใหม่ๆร่วมกันกับโปและร่วมกันกับเพื่อนๆกับแฟนๆนั่นแหละครับกับทีมกับทุกคนผมว่า
ทีม โอเค อืม
ชีวิตเนี่ยถ้ามันได้เจออะไรใหม่ๆ ที่สนุก ที่แบบไม่ได้เบียดไม่ได้เบียดเบียนใครแล้ว นั่นแหละครับ <laughs> คือได้ทำอะไรใหม่ๆร่วมกันเป็นสิ่งที่ดีครับ
ถ้างั้นสุดท้ายแล้วเดี๋ยวให้มายกับอาโปฝาก KISS แล้วก็ฝากเกิดแล้วก็ผลงานต่างๆที่มีให้แฟนๆรอติดตาม
โอเค ครับ
ก็ใครนะฮะที่อยากเพิ่มความสดใสของตัวเองทุกๆวัน อย่างโปอะโปย้อมสีผมไม่ได้ทุกวัน โปก็เปลี่ยนสีแมส แต่ว่าถ้าใครย้อมสีผมได้ ลองฟาเกอร์ดูฮะ ลอง เฮ้ย วันนี้ฉันอยากสดใส วันนี้ฉันอยากเท่ ลองเปลี่ยนสีผมไปเรื่อย แล้วก็ฝากติดตามผลงานของ My Pro แล้วก็ Be On Cloud ด้วยนะครับที่เป็นหนังไทยที่ อยากให้ทุกคนให้กำลังใจกัน เพราะว่าพวกเราทำงานเต็มที่มาก แล้วถ้าเกิดว่าได้รับการ support จากทุกคนเราจะเดินไปด้วยกันครับ และสิ่งสุดท้ายคืออยากฝาก Global Audition ครับอยากฝากติดตาม เพราะว่าเราก็จะ เลือกทีมงานใน Be On Cloud เด็กๆใน Be On Cloud มาร่วมงานกับ ชาติต่างๆ ที่เราจะเดินไป Audition นะครับ ก็มีไทเปโซลแล้วก็แบงคอก ก็ให้กำลังใจครับ ฝากติดตามด้วย พวกเราจะเต็มที่มาก
น้องฝากเยอะมากแล้วถ้าสรุปสั้นๆแบบพี่ด้วยก็ อยากได้สีที่ตรงชาร์ตก็ต้องฟาเกอร์
อ่า
สำคัญมากนะและที่สำคัญอย่าลืม KinnPorsche The Series ดูย้อนหลังได้นะ
ที่
ไอฉีอี้ครับ
ครับผม
ถ้าอยากเห็น My Pro แบบ KinnPorsche
<laughs>
ยังคิดถึง KinnPorsche อยู่อย่าลืมดูนะครับ
ครับผม
ครับผม
จะไป World Tour แล้วฝากถึง inter fan นิดนึงค่ะ
ครับ for international fans, thank you for supporting us all for the whole time. We are looking forward to seeing you every single time, and take care of yourself, and we are going to share love together. See you around. See you in every corner around the world. Bye bye.
See you real soon. See ya.
ครับ
โอเค insert ค่ะ